Unconditional Love รักที่ไม่มีเงื่อนไข สัมผัสความรัก ความอบอุ่น จากใจหมอสู่ใจแม่ ส่งต่อความรู้สึกดีๆแทนใจในวันแม่ วันแม่ปีนี้ บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic พร้อมเคียงข้างคุณแม่ทุกท่าน ขอสนับสนุนคุณแม่ทุกท่าน ให้ประสบความสำเร็จกับการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม จากภายในสู่ภายนอก เพราะกุญแจสำคัญของการมีสุขภาพดีคือการมีทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีไปพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม โอ้ยสุกี้ตรงกัน เป็นไงบ้างแม่เป็นไงบ้างแม่
อืม
โอเคพร้อมแล้วชูคำตอบได้เลยครับ
<laughs> หลวงตามหาบัวค่ะ <laughs> เคารพท่านมาก แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมกับท่านเป็นประจำตั้งแต่สมัย สาวๆค่ะ ก็มีหนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ ชอบ
ชอบ
<laughs> พูดเองชอบเองทุกที <laughs> เขาจะกรี๊ดมากค่ะนี่
คือปกติคุณแม่ไม่ค่อยดูหนังค่ะ
<laughs> รู้อยู่แล้ว
<laughs> ชอบฟังแต่เทศน์ค่ะ
สัตว์อะไรที่คุณแม่กลัวที่สุดครับ ได้เลยครับ งูแมลงสาบไม่มี ทำไมหมอมิ้นถึงคิดว่าเป็นงูครับทำไม
แมลงสาบตอนแรกก็คิดถึงแมลงสาบแต่ว่า คุณแม่ก็จัดการแมลงสาบได้อยู่
เพราะว่าเห็นจัดการได้หมดทุกอย่าง <laughs> ก็เลยคิดว่าน่าจะจัดการได้
มันเยอะจนน่ากลัวนะฮะแล้วก็เป็นห่วงสุขภาพและเป็นห่วงลูกๆ
ตอบได้เลยครับ ไม่สนทางนี้
จะเรียบร้อยทั้งคู่ค่ะ หมอบีเขาจะมีเอกลักษณ์ก็คือพูดเพราะถามเก่ง น่ารักอ้อนแม่ ส่วนหมอมิ้น ก็เป็นคนที่เรียบร้อยชอบฟัง ถ้ามีปัญหาก็จะค่อยๆมาประเหลาะถามนะคะแต่ธรรมดาก็จะเป็นคนฟัง แต่ว่าอะไรที่ขัดและไม่ถูกใจก็จะค่อยๆมาพูด เป็นเอกลักษณ์คนละคนค่ะ คนละแบบค่ะ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ค่ะ ชีวิตก็เป็นอย่างนี้นะคะขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายทุกอย่างมันก็ประดังเข้ามาอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งอะไรเข้ามาคุณแม่ก็ต้องตั้งสติไม่ว่าดีหรือร้ายยังไงมันก็ไม่อยู่คงทนถาวร มันก็ผ่านไปแน่นอนค่ะ เอ่อหมอบีจะเป็น คนช่างถามช่างซักน่ารักมากอ้อนแม่นะคะ มนุษย์ เจ้าปัญหา <laughs> พี่ๆเขาจะกลัวมากก็คือ จะเรียก no question ใครอย่าเผลอถามพูดมาถามบอกเพราะอะไรคะทำไมคะ <laughs> ส่วนหมอมิ้นจะเป็นคนน่ารักก็คือจะมาเกาะอยู่กับแม่ตลอดเวลาไม่ว่าเวลาทำงานเวลาก็จะยืนทั้งวันทั้งคืนรอคุณแม่ว่าเมื่อไหร่จะหันมาคุยด้วยก็เป็นความน่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะ คนละแบบค่ะโต๊ะทำงานก็ไปยืน
เกาะเกาะ <laughs> เกาะตลอดใช่แล้วก็ช่วยทำงานอะไรเงี้ยค่ะทำงานดึกๆก็จะไปแบบมามานอนหรือยัง <laughs> แบบนี้ค่ะติดค่ะติด มีทริปที่ไปสามคน
ที่แคนโบเดีย
น่าน
มีหลังๆก็มีไปนะ
มีไปน่านไง
ใช่
อ๋อมีไปนะ
น่านใช่
มีอีก
<laughs> มีความสุขมากตามภาษาแม่ลูก
ดูแลสุขภาพคุณแม่ คือจริงๆคุณแม่จะต้องบอกว่าคุณแม่เป็นคนที่ดูแลสุขภาพตัวเองดีมาก แล้วก็ตั้งแต่เด็กๆก็คือได้ความรู้เรื่องดูแลสุขภาพจากคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ เพราะคุณแม่เป็นคนช่างอ่านช่างศึกษา แล้วคุณแม่ก็จะมาสอนลูกๆทุกคนว่าอาหารแบบนี้ดีนะ เธอกินแบบนี้นะ อันนี้ไม่ไม่ดีอย่าไปทานเยอะนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ได้การดูแลสุขภาพมาจากคุณแม่เลยนะคะ
เราก็จะ
ให้หมอบีตอบ
ช่วยส่งเสริมเรื่องอาหารการกินให้คุณแม่ แล้วก็สนับสนุนให้คุณแม่ไปออกกำลังกาย บางทีก็จะไปรับหลังจากออกกำลังกายเสร็จ แล้วก็ของเราก็จะพาคุณแม่มาตรวจร่างกายเป็นประจำนะคะ
ตั้งแต่เด็กทั้งคู่นะคะ ลูกๆเนี่ยเก่งมากเก่งกว่าคุณแม่เยอะมีอะไรแนะนำพูดคุยกันอยู่เสมอเพราะฉะนั้นคุณแม่จะรู้ว่าลูกๆเก่งแล้วก็ดูแลคุณแม่รักคุณแม่มากกรณีเดียวกันก็คือคุณแม่ก็คอยดูคอยศึกษาเขาตลอดว่าเขามีปัญหาอะไรอะไรต่างๆจนณวันนี้นะคะยอมรับเลยค่ะ เขาช่วยตัวเองได้จากประสบการณ์ของตัวเอง แล้วก็เรียนรู้เองแก้ปัญหาเองคุณแม่เป็นผู้ดู อยู่ข้างหลังเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ รักมาก ภูมิใจมาก แล้วก็ยอมรับว่าขอบคุณมากๆด้วยที่ดูแลคุณแม่มาตลอดเวลาในเรื่องสุขภาพนะคะ เพราะลูกๆจะเป็นห่วงคุณแม่มาก ก็จะพูดอยู่เสมอว่าคุณแม่ต้องไปตรวจต้องไปดูเพื่อมีอะไรจะได้แก้ไขได้ทัน แต่คุณแม่ก็พยายามรักลูกก็ต้องดูแลตัวเองให้มากที่สุด เพื่อไม่ให้ลูกเสียเวลาในการทำงานของลูกๆด้วย ก็ต่างคนก็ต่างเอาใจใส่ซึ่งกันและกันค่ะ
คุณแม่เป็นห่วงทุกคน โอ๊ย
อ่าก็คุณแม่ก็จะเป็นห่วงทุกคนน้องก็เลยจะอยากให้คุณแม่ดูแลตัวเองด้วยเป็นห่วงตัวเองด้วยอะค่ะ
อืม เขาจะห่วงแม่มาก แล้วก็พยายามพูดอยู่เรื่อยว่าคุณแม่ต้องดูแลตัวเอง จะเป็นห่วงตลอดเวลาเพราะคุณแม่ดื้อ <laughs> เขาก็เลยเป็นห่วงอะค่ะ
ไม่สวย
อ๋อก็จะเข้าใจความรู้สึกคุณแม่มากขึ้นนะคะ รู้สึกว่าเออความรักของคุณแม่เนี่ยมันเขาเรียกว่า unconditional love คือไม่มีเงื่อนไขไม่มีขีดจำกัดอะไร แล้วก็เป็นความรู้สึกที่อยากจะให้ แล้วก็อยากจะดูแล อยากจะทำให้ดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเข้าใจความรู้สึกของคุณแม่มากขึ้น จะทำอะไรก็จะเออเราก็รู้ว่าการที่เราจะเป็นแม่เนี่ยเรารู้สึกยังไง ถ้าทำไปแล้วจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแคร์ความรู้สึกของกันและกันมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะบอกคุณแม่ว่าคุณแม่ก็ดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นตัวอย่างให้ลูกๆที่ดีมาตลอดนะ ก็อยากให้คุณแม่เนี่ยทำต่อไป เพราะการดูแลสุขภาพมันเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ เรื่องของวิถีชีวิตนะคะ ก็ให้ทำต่อไปเรื่อยๆ ถ้าทำต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ก็จะได้อายุยืนและมีสุขภาพดี คุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ก็อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกและหลานต่อไปนานเท่านานค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ แล้วก็น้อมรับปฏิบัติจนกระทั่งหมดลมหายใจค่ะ <laughs> ยินดีค่ะ
ก็มามารู้อยู่แล้วว่ารักมามา <laughs> นั่นแหละ ก็อยากให้มามาดูแลสุขภาพเนาะ ให้ดูแลทุกอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องอาหาร เรื่องการออกกำลังกายเนาะ แล้วก็การนอนด้วย ให้นอนให้นอนให้ดี ให้คุณภาพดีๆเนาะ แล้วก็ผ่อนคลาย อย่าเครียดเนาะ เราจะได้อยู่กับเนี่ยแหละ ลูกๆหลานๆที่กำลังจะมานะ แล้วก็หลานๆที่มีอยู่นะ ให้อยู่ไปด้วยกันยาวๆ แล้วก็แข็งแรงแบบนี้ตลอดไป
ดีค่ะ จะพยายามดูแลตัวเอง ตามที่ลูกๆหลานๆต้องการค่ะ ยินดีเสมอค่ะ
ก็จริงๆวันแม่ที่จะถึงเนี่ยนะคะ ก็เป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งที่ทำให้เรา เอ๊ะ ดูแลคนอื่น ดูแลทุกคน เราอย่าลืมคุณแม่เรานะคะ ทุกคนต้องดูแลคนที่เรารักที่สุดที่ดูแลเรามาตั้งแต่เด็ก นะคะ ทุกคนอย่าลืมค่ะ
อยากจะฝากให้คุณแม่นะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ เพราะการดูแลสุขภาพก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ก่อนที่จะดูแลคนอื่นก็ดูแลตัวเองให้ดี แล้วก็เผื่อแผ่ความสุขภาพดีไปสู่ทุกคนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของ social connection คือการมีความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวและในสังคมค่ะ
คุณแม่ขอตอบอีกหน่อยนะคะ <laughs> คุณแม่อยากพูด <laughs> ค่ะ คุณแม่อยากจะบอกทุกๆครอบครัว ไม่ว่าคุณพ่อหรือคุณแม่ก็ตามนะคะ คุณแม่มีสิ่งอยู่ในใจ แล้วก็ยึดถืออยู่ตลอด แล้วก็บอกลูกๆทุกครั้งนะคะว่า รักใครรักที่สุดก็ให้รักได้ ดีเป็นสิ่งที่ มีคุณค่า แต่ยังไงก็ตามตัวเองสำคัญที่สุด ต้องดูแลตัวเอง ไม่ว่าสุขภาพจิตสุขภาพกาย ต้องรักตัวเองด้วยค่ะ ค่ะ